ประเทศไทยเราก็มีบ่อนการพนันมาก่อน นับย้อนกลับไปก็คือตั้งแต่ต้นรัชกาลที่หนึ่งก็คือพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า หรือถ้าเทียบปีคศคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง อันเนี้ยเปิดก่อนโมนาโคอีกนะครับ แต่การเปิดลักษณะในช่วงเวลานั้นเป็นการเปิดลักษณะที่เรียกว่าบ่อนเบี้ยหรือบ่อนหลวง ก็คือมีการควบคุมดูแลโดยรัฐ โดยข้าราชการห้ามไปยุ่งเกี่ยว ไม่ว่าจะเป็นการเล่นการพนัน หรือการไปดื่มสุราในพื้นที่เหล่านี้นะครับ โดยมีการสร้างรายได้อากร ตั้งแต่รัชกาลที่สอง สองแสนหกหมื่น บาทต่อปี รัชกาลที่สาม สี่แสน บาทต่อปี และรัชกาลที่สี่ ห้าแสน บาทต่อปีครับ แต่เงินที่ได้มาก็ต้องแลกกับสังคมที่มีปัญหามากขึ้น จนมาถึงสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ทรงตระหนักถึงปัญหาและพิษภัยของการพนัน ทรงมีพระราชดำริที่จะลดบ่อนการพนันหรือบ่อนหลวงทั่วราชอาณาจักรจาก สี่ร้อยสาม ตำบล เหลือเพียง เก้า ตำบล ซึ่งทำให้สูญเสียรายได้ไปกว่า หกแสน บาทต่อปี ในสมัยรัชกาลที่หก ทรงมีนโยบายที่จะยกเลิกการพนันทั่วราชอาณาจักรในวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ หลังจากนั้นนะครับ รัฐบาลคณะราษฎรก็ได้มีความคิดริเริ่มที่อยากจะให้มีการพนันที่ถูกกฎหมายอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งก็คือมีการออกพระราชบัญญัติการพนันในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และได้มีการออกพระราชกฤษฎีกากาสิโนครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ทดลองทั้งหมด ห้า จังหวัด และได้มีการขยายเป็น สิบเอ็ด จังหวัด แต่แล้วทั้งหมดก็ได้มีการทยอยปิดลงอย่างเงียบๆ จนกระทั่งในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น นายควงอภัยวงศ์ได้เห็นถึงปัญหาเศรษฐกิจเรื่องของเงินเฟ้อ จึงมีแนวคิดที่อยากจะมีการเปิดกาสิโนอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด กาสิโนก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งในประเทศไทย แต่ก็สามารถเปิดได้เพียง แปดสิบสอง วันเท่านั้นครับ เพราะถึงแม้ว่าจะสร้างรายได้รวมๆเกือบ สิบสาม ล้านบาทณขณะนั้น ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รัฐเลยนะครับ แต่ปัญหาที่ตามมาก็เกิดขึ้นอย่างหนักหน่วง จนทำให้รัฐบาลสั่งปิดคาสิโนทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นต้นมาครับ